为此间江湖年少偏爱纵横天下，恩仇成年华，轻剑快马。红尘为破夜无声牵挂，只恋生杀，醉里论。
ศูนย์ฝึกอบรมรปภ.และการจราจร โดยท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล ประธานผู้ก่อตั้ง และท่านพลเอกฤทธิ์ ณ ประภา ประธานคนปัจจุบัน เปิดรับสมัคร รปภ.อาสาการจราจร ทั่วประเทศ พร้อมทั้งให้คำแนะนำปรึกษา โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผู้ฝึกสอนนั้นมาจากหน่วยงานราชนาวี ก็คือท่านอาจารย์โยธิน จะมาสอนเกี่ยวกับบุคคลท่ามือเปล่า เช่นการห้ามรถด้านหน้า การปล่อยรถด้านหน้า รวมไปถึงการทำความเคารพผู้บังคับบัญชา และให้บริการกับผู้ใช้ทางบนทางเท้า รวมไปถึงการให้คำแนะนำต่างๆ
ครับฟังหมดแถวตรงครับเดี๋ยวดูท่าเราไปหัดตรงเนี่ยยืนท่าตรงเนี่ย มันนูนคุณฝึกลูกน้องคุณยังไงเนี่ยตรงเนี่ยตรงยังไงส้นเท้าติดกันหรือเปล่า ติดกันไหม ปลายเท้ามีคืบไหมตามองตรงข้างหน้าไหมนิ้วข้างในชิดติดกันไหมทิ้งดิ่งข้างลำตัวไหมมีโป้งแตะปลายตะเข็บเกงไหม บริเวณเข็บเกงยืดอกยกไหล่ไป ตรงหน้าวิทยาหักยกอกยกไหล่มายกแตะไปมาหมดเลย ให้แขนล่างหนาพื้น มันต้องผัดกันฝึกไงฟังหมดตรงหน้า วิทยาหัด ครับเลยยังไม่มีเลย ยังไม่อารมณ์พังไว้ฟังมือลง ตรงหน้าวิทยาหัด สวัสดีครับ ยังให้ดังเอามือลงยังไม่ดัง ให้ดังกว่านี้ฟังตรงหน้าวิทยาหัด สวัสดีครับ มันต้องให้ย้ำให้ย้ำครับมือลง ขัดเกลาพวกเราให้เข้าระเบียบให้ได้ให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของบริษัทเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าเอาให้เรียบร้อยนะครับอย่าเป็นกองโจรนะครับเพราะว่าคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป
มาอยู่ปั้มหน้า
คนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับนะมันต้องมีกฎมีระเบียบไหมกฎระเบียบดีๆก็ต้องอยู่ในทางสายกลางให้ความเป็นธรรมทั้งลูกน้องลูกพี่ต่างๆให้ความเป็นธรรมหมดเราไม่เอาเปรียบใครนะครับแล้วหัวหน้า การเป็นหัวหน้าต้องเป็นไง ถูกไหมพี่ การเป็นหัวหน้าต้องเป็นไง ต้องเป็นคนดี เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกน้องตามดีตามดีตามดีถูกต้องไหมลูกน้องก็ต้อง หน้าหลังหัวแถว หัวแถวตามองตรงไปหน้าหลังกับพื้นนะครับหน้าหัวแถวทั้งหมดนี่ พร้อมจัดแถวตรงนี้ท่าตรงส้นเท้าติดกันหน้าเท้าหนึ่งคืบนะครับนะวางระเบียบครับ โอเคครับวันนี้นะก็ตามวงรอบอบจนะครับต้องมากวดขันกันนะครับก็อย่างที่บอกเราต้องพยายามสร้างคุณภาพเพื่อให้ภาพการทำงานได้นะครับนะ สร้างคน ก็คือคนไปฝึก สร้างงานคือหางาน สร้างอาชีพก็คือสร้างอาชีพของเราแล้วก็สร้างรายได้เพื่อให้เรามีรายได้ในการใช้ดำรงชีวิตประจำวันกันนะครับนะเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยนะครับก็ขอให้เราตั้งใจในการรับการฝึกอบรมแต่ละครั้งซึ่งเมื่อวานนะครับเมื่อวานมจรมาฝึกนะครับอบรมของเราได้อะไรไปบ้างได้ไหม ได้เปล่า
ได้ ได้ครับ ได้ครับ
ได้อะไร
ได้
กำลังใจ
ได้ท่าครับ ท่าบุคคลท่าประกอบ
โอเคได้องค์ความรู้ได้ภูมิรู้เกี่ยวกับวิชาชีพสถาบันภัย
ท่าท่าท่าจราจร ครับ
เพื่อให้เรานำไปปฏิบัตินะครับนะให้มีความเป็นมืออาชีพในการทำงานนะครับนะเพราะฉะนั้น ในแต่ละครั้งที่มจรมาหรือผมมานะครับอบรมอะไรต่างๆเราพยายามเก็บไว้เก็บเกี่ยวเอาไว้นะครับมาได้กับตัวเราโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราจะได้เป็นคนที่มีคุณภาพนะครับมีความเป็นมืออาชีพนะครับนะ เราจะได้ไปที่ไหนก็มีใครรังเกียจใครไปที่ไหนใครอยากให้เราทำงานนะครับ ทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่า มีความสำคัญ นะครับ ในการทำงานและต่อหน่วยงานและต่อองค์กรและต่อบริษัทนะฝากไว้อย่างนี้อย่างที่บอกนะครับวันนี้มามันก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วถือว่าโอเค การทำงานต่างๆก็ มีการพัฒนาการในเรื่องประสิทธิภาพคุณภาพขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าปล่อยปละละเลยหย่อนยานลงไปขอรักษามาตรฐานระดับนี้ไว้ในระดับหนึ่งนะครับมันก็ดีได้ระดับหนึ่งแต่ยังไม่ดีที่สุดก็ยังมีบกพร่องบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อย่างที่บอกว่า คนเราทำอะไรแล้วแต่ มันต้องมีผิดพลาดบ้างคนที่มีไม่มีไม่เคยผิดพลาดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับนะเพราะนั้นคือคนนอนเฉยๆผิดเลยหายใจผิดอีกผิดจังหวะตายเลยนี่แค่ตกตายนะครับผมฝากพวกเรานะครับให้ตระหนัก ให้ตระหนักเรื่องคุณภาพคุณภาพการทำงานและขั้นตอนการทำงานให้สำคัญนะครับนะตอนนี้ป้อมหน้าเราได้ทำตามที่กำหนดไว้หรือยังนะครับนะป้อมหน้าว่าไงใครป้อมหน้า
ครับ
ทำตามที่นิติต้องการหรือร้องขอหรือยัง
ครับตามที่ข้อปฏิบัติครับ
ทำไหม โอเคนะครับนิติต้องการให้ทำยังไงเราทำอย่างนั้นนะครับเราต้องทำตามขอบเขตที่มรดกที่นิติกำหนดมานะครับการทำงานนะครับ การทำงานใดๆก็แล้วแต่ถ้าเรามีความตั้งใจจริง มีความมุ่งมั่น ในการที่จะทำ มันออกมาดีแน่นอนยกเว้นแต่เราทำแบบเสียไม่ได้ ทำแบบหวังแลกเงินไปวันๆหนึ่งไม่ได้คิดสนใจว่าคุณภาพและประสิทธิภาพจะออกมาในระดับไหน ก็ทำไปวันเพื่อให้ได้เงินพอแล้วกลับบ้านนะครับเพื่อได้เงินเบิกสองร้อยบ้างเพื่อเงินเบิกอะไรบ้างแค่นั้นอย่าไปคิดอย่างนั้น จงตั้งใจทำงานแบบสมัครใจเต็มใจ อย่าทำแบบอามิสจ้างอย่างเดียวนะครับ ต้องทำแบบตั้งใจสมัครใจก็ฝากไว้ในเรื่องนี้นะครับตรงตรงยืนตรงมาเดี๋ยวจะซ้ายหันขวาหันทุกคนพอจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันมันทำยังไงถ้าขวาคุณเปิดเท้าขวาบิดไปอย่างนี้เองพอมือไม่ขยับไม่บิดไม่แตะนะให้ยึดจังหวะที่หนึ่งจังหวะสอง ถูกไหมถ้าหลังหันก็ใช้แรงเหวี่ยงจากสะโพกนะครับนะใช้แรงสะโพกบิดไปปุ๊บเปิดเท้าขวาเหมือนกันมือต้องแตะอยู่นี้ตลอดไม่มีการแตะกลับมาตก เดี๋ยวเปิดจังหวะนับเสียงดังครับหนึ่งสองหนึ่งสองไปเลยนะครับเสียงให้ดังนะ ฟังทั้งหมดว้า หันหนึ่งสอง เห็นไหมแลบได้ไหมแลบ ฟังว้า หันหนึ่ง คำสั่งจากคนคนเดียวนะครับเกิดความพร้อมเพรียงกันนะครับมันบ่งบอกถึงว่าเรามีวินัยในความตั้งใจฝึกขนาดไหนนะครับถามว่าฝึกแล้วได้อะไรฝึกแล้วทำให้เรา รู้จักรับฟังคำสั่งและปฏิบัติโดยเฉียบพลันนะครับนั่นคือ สาเหตุที่ต้องฝึกฝึกทางมือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นรปภ มันกึ่งทหารนะครับเราเอาโครงสร้างทางทหารมาใช้นะครับเรื่องระเบียบเรื่องวินัยนะครับและเรื่องการรับฟังคำสั่งฟัง กับหลัง มันหนึ่งสอง เออพอใช้ได้ใช้ได้บางคนยังหมุนอยู่ยังหมุนอยู่ ต่อไปใครจะเป็นหัวหน้ามีครูฝึกต้องดูต้องจำจากผมไปวิธีการฝึกวิธีการพูดการแนะนำการอบรมในตัวครับไปหมดตามระเบียบครับ เห็นไหม เริ่มมีความพร้อมเพรียงอย่าลืมวิดีโอคุณเนี่ยพอดูทุกคืนนะ ต่อไปจะอยู่ในไหนเมื่อคุณอยู่ใน ยูทูบ นั้นเน้นความพร้อมเพรียงพอพอจะไปลง ยูทูบ บริษัทเรามีการฝึกมีการอบรมมีการขัดเกลาเด็กขนาดนี้คุณภาพเราประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะ Quality is our job คุณภาพคืองานของเรานะครับ นั่นคือสิ่งที่ผม พยายามตระหนักพยายามเคี่ยวเข็ญพวกเรานะครับอย่าให้เขามองว่าบริษัทเราไม่ดีอย่าให้เขามองว่าเราบริษัทเราไม่ได้เรื่อง มีทหารมาฝึกอยู่มีคนดูแลอยู่ทหารและทหารเรือ ทหารเรือถือว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นไง
ครับความมั่นคงของรัฐครับ
นะ
ความมั่นคงครับ
ทหารเรือเป็นหน่วยงานที่ระเบียบวินัยแข็งที่สุด โดยเฉพาะนาวิกโยธิน ระเบียบวินัยอันดับหนึ่ง เพราะนั้นผมอยู่นาวิกโยธินมาฝึกพวกเราก็ต้องมีอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับนะรอพอมีวินัยอันดับหนึ่งอย่าให้เสียชื่อนาวิกโยธินนักรบคอหนังถูกไหมเขาเรียกคอหนัง หวังว่าทุกคนรับทราบก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะฟังหมดแถวต้อง ตามสบายครับ จับเอาได้
สวัสดีครับ ในตอนรักยินดีต้อนรับครับผม
โอเคจับไป รู้แล้วเนี่ยปักอยู่ทุกคนเอาเรา ก็วิ่งได้ผู้หญิงวิ่งได้
ไม่เคยวิ่งค่ะ
ก็วิ่งทหารก็เดินมาเดินมาก็ได้เอาเดินมา เอา
ครับเป็นรักยินดีต้อนรับครับผม
เป็นรักอะไรอ่ะ เป็นรักอะไร
เป็นรักการยินดีต้อนรับครับผม
โอเคไปกับ ไปนะ เรียบร้อยปุ๊บ
พี่โตรักรัชดายินดีต้อนรับครับผม
โอเคขอบคุณมากตอนหลังก็แถวไปนะครับ
เสาแก้วคำพิวงศ์ หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศ พลัส ออนไลน์ รายงาน ท่านดอกเตอร์ยุพเนตร ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม บรรณาธิการบริหาร